Snow Music Studio.
เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า
Snow Music Studio.
เทศบาลตำบลรือเสาะ โดยนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่ม นายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล ร่วมกับผอ.กอง การศึกษา
Snow Music Studio.
และผอ.กองฝ่ายต่างๆ ส่งมอบของขวัญให้กับโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลรือเสาะ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ เพื่อมอบความสุขให้กับเด็กๆ ภายใต้การควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
Snow Music Studio.
ณอาคารเทศบาลตำบลรือเสาะ นายฮาซัน ดือเระ นางสาวกาลินี หายะกำปง ถ่ายภาพ และ ดิฉันนางสาวอาทิตา
Snow Music Studio.
ทวชาลี รายงานค่ะ
Snow Music Studio.